นี่คือถ้วยไอศครีมที่จะทำให้คุณไม่อยากกินไอศครีมแน่ๆ Penny Lick ถ้วยไอศครีมที่เป็นที่นิยมในประเทศอังกฤษช่วงต้นศตวรรษที่ 19 โดยมันจะเป็นแก้วหนาๆที่มีรอยบุ๋มตื้นๆ เอาไว้ใส่ไอศครีมเล็กน้อย ให้ลูกค้าเลียจนหมดแก้ว ในราคาเพียง1เพนนีพอลูกค้าเลียไอศครีมเสร็จแล้วก็จะคืนแก้วให้กับพ่อค้า พ่อค้าก็จะเอาถ้วยไปล้าง แล้วก็เอามาใส่ไอศครีมขายให้ลูกค้าคนต่อไป อาจจะฟังดูดีนะครับ แต่ยังก่อน นั่นคือสมัยปี 1801 ถึง 1825 แน่นอนว่าการล้างที่ว่านั้นไม่มีการใช้น้ำยาล้างจานหรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใดๆอย่างแน่นอน สมัยนั้นก็คงหนีไม่พ้นล้างด้วยน้ำที่มาจากแม่น้ำหนักหน่อยก็ใช้ผ้าเปียกที่เช็ดซ้ำๆมาแล้วหลายแก้ว และนั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของหายนะ เพราะถ้าลูกค้าทุกคนสบายดีกันหมด มันก็คงไม่เป็นอะไร แต่ในช่วงปี 1837 โรคอหิวาตกโรคและวัณโรคเกิดการระบาดอย่างมากในประเทศอังกฤษ เป็นผลมาจากการเติบโตของเมืองอย่างรวดเร็ว และสภาพสุขาภิบาลที่ไม่ค่อยดี Penny Lick จึงเป็นตัวแพร่กระจายโรคที่ดีมากๆนั่นเอง จนต่อมาในช่วงปี 1860 หลุยส์ปาสเตอร์ก็ได้ค้นพบทฤษฎีเชื้อโรคที่บอกว่าโรคติดเชื้อบางชนิดเกิดจากสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าทำให้ต่อมา Penny Lick จึงถูกแบนในกรุงลอนดอนในปี 1899 นั่นเองครับ แล้วเพื่อนๆกล้ากินไอศครีมจากถ้วย Penny Lick ไหม ผมขอบายตั้งแต่รู้ว่ามันถูกเลียซ้ำๆกันแล้ว ใครไหวไปก่อนเลย